สวัสดีค่ะคุณแอม
สวัสดีค่ะคุณพิม
วันนี้นะคะพิมอยู่กับคุณแอมนะคะ เป็น Assistant Manager ของร้าน Mikaku นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพิมมีปัญหามากคุณแอม พิมไม่ค่อยคุ้นเคยกับการมารับประทานอาหารที่ร้านสไตล์เนี้ย พิมก็เลยอยากถามว่า
ค่ะ
Mikaku เนี่ยค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์ไหน
เป็นสไตล์ของ Teppanyaki นะคะโดยที่ว่าเชฟเนี่ยก็คือจะมาปรุงอาหารให้
อืม ปรุงต่อหน้าเราตรงนี้อ๋อ
เลย ใช่ค่ะแล้วก็จุดเด่นของร้านก็คือเราเนี่ยจะเป็นคอร์สเมนู
ค่ะ
ค่ะก็คือในคอร์สเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย appetizer นะคะมีซุปมีพวก
ค่ะ อืม
grilled vegetable นะคะมีพวกสลัด
ค่ะ
ซุปต่างๆแล้วก็
ค่ะ มีข้าวมีอะไรอย่างงี้ให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น add เป็นข้าวผัดกระเทียมได้ด้วย
อ๋อ
ใช่อันนี้ข้าวผัดกระเทียมที่ร้านก็อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นแบบว่ามีปิดท้ายด้วยของหวานให้ด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตามฤดูกาลเลย
ก็คือเรียกว่าเวลาเราเข้ามาทานที่นี่เฉพาะที่ Mikaku เนี่ยคือจะจัดเป็นลักษณะเซตแบบนี้ให้เลยคือลูกค้าสามารถที่จะเลือกประเภทของเนื้อที่ตัวเองชอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พิมเองก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องเนื้อน้อยมากค่ะ พิมเห็นจากเมนูตรงนี้เนี่ยนะคะ เนี่ยก็จะมีสเต็ก มีโอริยากินะคะ มี grill ชาบูชาบู แล้วก็สุกิยากิ แต่ตรงนี้พิมก็ไม่เห็นมีหม้อสุกี้หรืออะไรเลย คือมันต้องให้อธิบายนิดนึงค่ะว่าแต่ละอันมันแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างสเต็ก
ค่ะสเต็กเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเนื้อที่เป็นก้อนเลยนะคะแล้วเราก็มาทำบนเตา
ค่ะ
Teppanyaki เลย
ค่ะ
นะคะแล้วเชฟเนี่ยก็จะหั่นให้เป็นเนื้อลูกเต๋านะคะ
อ๋อเป็นลูกเต๋าค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นเนื้อลูกเต๋าเลยส่วนออยากิเนี่ยก็คือเป็น tenderloin หรือว่าสันในนะคะ tenderloin เนี่ยลักษณะพิเศษของมันก็คือจะนิ่มมากนะคะ
ค่ะ อื
แล้วตัวออยากิเนี่ยคือเขาจะหมักกับตัวน้ำตาลแล้วก็ซอสสูตรพิเศษของเขาก่อนนะคะ
ม สูตรลับว่างั้น
ใช่มีมาประมาณแปดสิบปีแล้วค่ะเพราะว่าคุณเคนจิเนี่ยเป็นรุ่นที่สาม
<laughs> อ๋อ อ๋อ เชฟที่จะทำให้พิมรับประทานวันนี้อืมค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาเป็นเจ้าของอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะใช่
ญี่ปุ่นค่ะ
แล้วก็ตัวออยากิเนี่ยก็คือความพิเศษของมันคือเนื้อเนี่ยจะนิ่มมากจนเราสามารถที่จะใช้ตะเกียบเนี่ยได้แบบแบ่งออกมาได้เลย
แบบแบ่งได้เลยแบ่งชิ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ต้องลองค่ะ
ใช่เพราะว่าปกติเนื้อเนี่ยมันจะเหนียวถ้าเป็นเนื้อที่อื่นแต่ว่าเนื้อที่นี่เนี่ยคือทุกอย่างจะแทรกมันหมดแล้วเป็น marble เลยค่ะเป็นเนื้อคุณภาพดีมากเป็นเอ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย ก็คืออันนี้เป็นลักษณะแบบว่า
โฟร์
ย่างเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นย่างแต่ว่าจะหมักน้ำซอสมาก่อนสำหรับโอริยากิ
ใช่ค่ะเป็น grill ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเจ้า grill ชาบูชาบูนี่นะคะหม้อชาบูก็ไม่มีตรงนี้เหมือนกัน
เราก็ไม่ใช่ไม่ได้ใช้หม้อชาบูนะคะ grill ชาบูก็หมายความว่าเราทำบนเตา Teppanyaki เหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
โดยที่ grill ชาบูกับซุกิยากิเนี่ยเราจะใช้ตัวเซอร์ลอยค่ะแล้วคือตัวเซอร์ลอยเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบสไลด์บางมากซึ่งเชฟเนี่ยจะต้องมีความชำนาญพิเศษเพราะว่าปกติเนี่ยการสไลด์ให้บางขนาดเป็นชาบูชาบูหรือซุกิยากิเนี่ยนะคะก็คือจะต้องใช้เฉพาะเครื่อง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเลยนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเชฟมีความสามารถมากสามารถที่จะใช้มีด
ใช้มีด ใช้มีดสไลด์ให้ให้บางแบบที่พิมพ์เห็นนั่นคือแบบบางบางใสอย่างนั้นเลย
ใช่บางแบบบางมากๆเลยค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็คือเอาไอ้เจ้าเนื้อบางเนี่ยมาวางลงบนเตาร้อนที่เชฟจะทำให้เราเห็นข้างหน้า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเชฟก็จะปรุงให้ของกิวชาบูชาบูนะคะเชฟก็จะใช้แค่เพียงเอ่อเกลือกับพริกไทยเท่านั้นค่ะ
ในการปรุงรส
ใช่ค่ะเพราะว่าจะไม่จะรักษาความแบบรสชาติของเนื้อนิดนึง
ค่ะ อืม
นะคะ
แล้วถ้าเป็นสุกิยากิ
ส่วนซุกิยากิเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวอายากิแต่ว่าใช้ตัวเซอร์ลอยตัวนี้นะคะก็คือตอนแรกเชฟก็จะใช้เป็นน้ำตาลวางบนกระทะก่อนนะคะ
น้ำตาลวางก่อนอืม
ใช่แล้วก็จากนั้นก็คือวางเนื้อลงไปแล้วก็ราดซอสค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นเลยค่ะแค่ได้
ใช่ตัวนี้ตัวนี้จะแบบว่าแบบปุดๆเลยค่ะ
แค่ได้ยินที่เล่านี่คือแบบ โอ้ย
จะอร่อยมากแล้วก็ตัวนี้ของซุกิยากิของทางร้านเราเนี่ยจะใช้ไข่ออนเซ็นค่ะซึ่งเป็นซอสก็คือเป็นเหมือนกับ dipping
อ๋อก็คือเรียกว่า
ก็คือเราจะไม่ต้องใช้ซอสเลย
พอพอพอย่างเจ้าเนื้อเนี่ยใช่ไหมคะบนบางบนน้ำตาลแล้วก็ราดซอสเสร็จแล้วเวลาจิ้มคือจิ้มกับไข่ออนเซ็น
ใช่ค่ะ
โอ้ยหัวใจจะวาย
ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเขาจะใช้ไข่ดิบค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเพราะว่าคนไทยเราบางคนก็ไม่ค่อย
ไม่ใช่กินดิบเนาะค่ะ
ใช่ไม่กินไข่ดิบใช่เขาก็เลยเป็น
ก็ประยุกต์นิดนึง
ใช่ค่ะเป็นไข่ออนเซ็นซึ่งอร่อยมากตอนนี้
ค่ะ ค่ะได้ทีนี้พิมพ์ขอย้อนกลับมาตรงสเต็กนิดนึงเนื่องจากตรงสเต็กเนี่ยนะคะจะมีเนื้อถึงสามแบบคือมี tenderloin มีเซอร์ลอยแล้วก็มี round มันต่างกันยังไงคะแต่ละประเภทเพราะราคาก็ไม่เท่ากันด้วยอ่านิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะตัว tenderloin นะคะก็จะเป็นเนื้อสันในก็จะนิ่มมากจะแทรกมันอยู่แล้วแต่ว่าเราหมายความว่ามันจะน้อยกว่าตัวเซอร์ลอยนิดนึงเพราะว่าเซอร์ลอยเนี่ยจะฉ่ำจะเน้นแบบว่าจะเป็นสันนอกซึ่งจะฉ่ำกว่าแล้วก็จะเน้นตรงความมันของมัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือสันในสันนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เนื้อราวเนี่ยจะเป็นเนื้อต้นต้นขานะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะ lean มากจะมันน้อย
อื ม ค่ะ
ก็เลยจะถูกกว่านิดนึงแล้วก็
ก็คือแล้วแต่ความชอบใช่ไหมคะคุณแอม
ใช่ค่ะตัวนี้
โอ้คือแบบว่าได้ยินที่เล่าให้ฟังก็คือคืออยากกินมากแล้วตอนนี้แต่ว่าทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะตอนแรกที่เข้ามาที่แบบเห็นเมนูแล้วแบบไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเออแล้วก็แบบสั่งไม่ถูกเลยค่ะเพราะนั้นตอนนี้ก็คือเราเข้าใจนะว่าเวลาเราเข้ามาคือสั่งเป็นเซตแต่ทีเนี้ยในเซตที่เขาให้เนี่ยเราเลือกเนื้อแล้วก็วิธีการปรุงในแบบที่เราต้องการจะต้องการเป็นสเต็กเป็นโอริยากิเป็น
คืออะไรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
grill ชาบูหรือเป็นสุกิยากิก็เอาแบบที่เราชอบได้
ใช่ ใช่ค่ะ
สามารถที่จะเลือกเป็นเนื้อร้อยกรัมเนื้อร้อยห้าสิบเนื้อสองร้อยกรัมอะไรก็คือแล้วแต่ขนาด
ใช่ค่ะ
<laughs> ความต้องการอาหารในวันนั้นของเรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ความพิเศษของเราเนี่ยเราก็ยังมีพวกเอ่อซีฟู้ดนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อด้วยนะคะใช่อันนี้คือหลายคนที่เข้ามาเนี่ยก็คิดแต่ว่าแบบเอ้ยเรามีแต่เนื้อหรือเปล่าแล้วถ้าไม่ไม่ทานเนื้อจะกินอะไร
ค่ะ เอ อค่ะ มีแต่เนื้อค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็ยังมี king crab มีมากุโร่นะคะมากุโร่นี่ก็คือทูน่าเราจะใช้ตัว
อืม ค่ะ
bluefin ตัวที่มีแบบโอโทโร่เป็นโอ้ยเนื้อท้องอร่อยมากตัวนี้
โอ้ย <laughs> นั่นก็ชอบค่ะนั่นก็ชอบมาก
ใช่แล้วก็จริงๆเรายังมีนอกเหนือจากนี้ก็จะมีเป็นแซลมอนแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ไว้ในเมนูนะคะแล้วก็ถ้าเป็นมาในช่วงวันหยุดเนี่ยเราอาจจะได้พวก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
black abalone หรือว่าเป๋าฮื้อหรือว่า lobster นะคะแต่ถ้าไม่ได้ละฉันจะมาวันธรรมดาสั่งก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อืม ค่ะ อ่าสั่งเอาต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแจ้งล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าต้อง import เข้ามาเลยก็คือยังเป็นๆอยู่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับร้าน Mikaku เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยพิมพ์นั่ง บี ที เอส มานะคะนั่ง บี ที เอส มาจริงๆแล้วจากระยะ บี ที เอส เนี่ยก็เดินเข้ามาก็ได้นะหรือถ้าเกิดไม่สะดวกจะนั่งแท็กซี่มาใกล้มากค่ะอยู่ตรงกันข้ามกับตึกที่มีธนาคารกรุงศรีนะคะมองมาทางซ้ายปุ๊บมีร่มเป็น
ค่ะ สีส้ม
สีส้มๆแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสองนะคะสำหรับร้าน
ๆค่ะ
Mikaku นี่เราเปิดทุกวันหรือเปล่าคะหรือปิดวันไหนบ้าง
ตอนนี้เราปิดวันจันทร์ค่ะใช่แค่วันเดียว
ปิดวันจันทร์ ค่ะวัน ตั้งแต่อังคารจนถึงวันอาทิตย์เปิดเปิดมื้อเช้ามื้อเที่ยงนี่กี่โมงคะ
มื้อเที่ยงเนี่ยจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายสองนะคะ
เปิดเที่ยงถึงบ่ายสองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนเย็นจะเป็นห้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลยนะคะเรียกว่าเต็มที่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะพิมต้องขอบคุณคุณแอมมากนะคะที่อุตส่าห์มาให้ความรู้ต่อไปนี้เวลาพิมไปร้านสไตล์ Teppanyaki พิมจะได้ไม่แบบว่าเด๋อด่านะคือแบบเข้าไปถึงแล้วก็นั่งแล้วสั่งไม่ถูกนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแอมมากค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะพิมพร้อมแล้วที่จะไปรับประทานอาหารนะคะที่ทางร้านเตรียมไว้ให้นะคะเพราะว่ารับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
このスープ、スープももう出してあげてくれますか？はい。スープももう出してあげてくれますか？あれ。This is a Kobe beef, real Kobe beef, sirloin,
อร่อย
and tenderloin. How do you like your beef cooking?
Medium.
โอ้ สุโคย
Very tender, very cut off. Uh, you can cut off chopstick very easy.
อื้อหือ ละลายในปากค่ะ อร่อยมาก อร่อยจริง
อันนี้กินเลย ลองสิ
อร่อยเนาะ
โอ้โหใช้นิ้วเดียวไม่ถึง
เนี่ยใช้ตะเกียบตัด
สุดยอด
แยกออกเลย
โอ้ my god ละลายในปากจริง
ก้อนอันนี้ละลายเลย
สุดๆเลยอ่ะ
บางมาก
โอ้ตายละตาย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 
อื้อหือ
หวานข้าวมากอ่ะ
เนี่ย
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ อร่อยอยู่แล้ว อะไรนะ อันนี้สุกแล้ว
อืม